เพอดีมาแนะนำค่ะสำหรับเพื่อนๆที่มีรถยนต์อายุเกิน 5 ปี หรือไม่เกิน 5 ปี เรามีประกันชั้น 1 ของทิพยประกันภัยมานำเสนอค่ะสำหรับยี่ห้อรถที่เราจะมานำเสนอวันนี้นะคะ คือรถ Toyota Fortuner ค่ะ โดยราคาเริ่มต้นเบี้ยซ่อมอู่นะคะ จะเริ่มต้นที่ 12,000 บาทถึง 14,000 บาทค่ะ ค่ะ ในส่วนของการซ่อมหรือการเข้าเคลมนะคะ ลูกค้าของเราสามารถเข้าซ่อมได้ทั้งอู่ในเครือทิพยะ หรืออู่นอกเครือทิพยะได้เลยค่ะ เรียกได้ว่าลูกค้าสะดวกตรงไหนหรือว่าใกล้ในส่วนไหนก็สามารถเข้าได้เลยค่ะ ค่ะ หากเพื่อนๆสนใจนะคะ สามารถทักมาสอบถามกับทางเราได้ที่เพจ Facebook PurpleINS หรือ Line @purpleins ค่ะ หรือเบอร์โทรติดต่อ 061-725-9222 ค่ะ สำหรับวันนี้เราขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ